สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ TK Teen Teens TV by Teen เวทีแห่งการแสดงออกอย่างสร้างสรรค์สำหรับคนวัย Teen ค่ะ ทุกเช้าวันเสาร์แบบนี้นะคะ กับเรื่องราวสนุกสนานแบบไม่ไร้สาระที่เรานำมาฝากกัน แถมยังมีข่าวคราวความเคลื่อนไหวของอุทยานการเรียนรู้ TK Park มาให้ได้ติดตามกันอีกด้วยค่ะสำหรับสัปดาห์นี้เราจะมีอะไรมาฝากกันบ้าง ไปชมตัวอย่างกันก่อนเลยค่ะ
ช่วง Teen Talent ไปทำภาพประกอบ ภาพบอกเล่าเรื่องราวผ่านงานศิลปะ พร้อมกับพูดคุยกับนักวาดภาพประกอบอิสระ แป้ง ภัทรีดา ปรสานทอง ช่วง Teen Style แสวงหาความรู้ใหม่ๆในโลกออนไลน์ ช่วยกันเผยแพร่แมกกาซีนออนไลน์ของ TK Park ที่ส่งตรงมาให้เราอ่านกันถึงหน้าจอ และในช่วง TK Teen พบกับกิจกรรมอัปเดตหลากหลาย ที่อุทยานการเรียนรู้ TK Park นำมาฝาก
ภาพวาดที่มีอยู่ในหนังสือเล่มต่างๆนะคะ เราเรียกกันว่าภาพประกอบค่ะ ซึ่งภาพประกอบนี้แหละค่ะ จะเพิ่มอรรถรสในการอ่านหนังสือให้น่าสนใจ น่าติดตาม และก็เข้าใจเนื้อหามากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ และในช่วง Teen Talent ของเราในวันนี้นะคะน้ำนุ่นจะพาเพื่อนๆ ไปเรียนรู้นะคะการวาดภาพประกอบ พร้อมกับพูดคุยนะคะกับนักวาดภาพประกอบอิสระ ที่เขามีแนวทางในการวาดภาพที่ไม่เหมือนใคร กับพี่แป้งภัทรีดาปรสานทองค่ะ
Teen Talent ค่ะ
และตอนนี้ค่ะน้ำนุ่นนั่งอยู่กับพี่แป้งนะคะ นักวาดภาพประกอบอิสระ สวัสดีค่ะพี่แป้งค่ะ สำหรับผลงานของพี่แป้งนี่ลายเส้นจะเป็นยังไงคะ
เข้าใจง่าย เอาเป็นว่าเข้าใจง่ายและอารมณ์ดีแล้วกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ จะดูเป็นแนวที่เข้าใจง่ายอารมณ์ดีดูแล้วยิ้มใช่ไหมคะ
เออ ค่ะเออ
จุดเริ่มต้นของพี่แป้งที่เข้ามาเป็นนักวาดภาพประกอบ เริ่มต้นได้ยังไงคะ
คือได้เรียนวิชาเป็นแบบเหมือนกับการวาง composition
ค่ะ
ในคณะนิเทศศาสตร์กับหม่อมหลวงจิราธรจิรประวัติ
อืม อืม
ซึ่งครูโตเนี่ยเป็นนักวาดภาพประกอบ แต่ตอนนั้นคือพี่ก็ไม่ได้เรียนวาดรูปอะไร แต่ว่าเหมือนกับได้พบครูโตเนี่ยเป็นผู้จุดประกายให้ทราบว่าโลกนี้มีอาชีพนักวาดภาพประกอบนะอะไรอย่างเงี้ย
พี่แป้งเริ่มทำงานจากการวาดภาพประกอบเนี่ยครั้งแรกคือ
ชาตินี้คงเรียนปริญญาโทครั้งเดียวในชีวิต เราต้องเรียนอะไรที่เราอยากเรียนจริงๆ ไม่ใช่การเรียนตามเพื่อนหรือเรียนตามที่เขาฮิตกันแล้ว
ค่ะ อืม
ก็อยู่ดีๆก็คิดเองอะน้องว่าแบบ
ค่ะ
เรียนภาพประกอบ อยากรู้เรื่องภาพประกอบ แล้วก็เรียนเลย
อืม
แล้วก็ทำ thesis เป็นนิทานชาดก2เล่ม ทำนิตยสารพลอยแกมเพชร Image แล้วก็มาแล้วก็ครัวค่ะ 4เล่ม
ค่ะ อันนั้นคือในส่วนของหนังสือที่เราวาดอยู่ประจำใช่ไหมคะแล้วทางด้านหน้าของน้ำนุ่นล่ะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือเดี๋ยวนี้ภาพประกอบสามารถอยู่ได้หลายที่มาก คือแบบอันนี้ก็เหมือนภาพประกอบ
ค่ะ
คืออาชีพภาพประกอบเนี่ย
อืม
พี่คิดเองนะว่าชื่ออาชีพก็เปิดกว้างอยู่แล้วว่าอยู่จะวาดภาพประกอบจุดๆๆอะไร คืออย่างนี้ก็เป็นนักวาดภาพประกอบ
ค่ะ
กระติกน้ำอันนี้ก็เป็นนักวาดภาพประกอบปฏิทินนักวาดภาพประกอบหมวกหรือนักวาดภาพประกอบถ้วยกาแฟก็คือทำงานภาพประกอบในหลายๆ
ค่ะ
product อะค่ะ
อยากจะให้พี่แป้งช่วยเป็นครูแล้วสอนเด็กที่ไม่เก่งศิลปะอย่างน้ำนุ่นหน่อยได้ไหมคะวันนี้จะเทคนิคอะไรกันดีคะพี่แป้ง
ห้ามคิดว่าตัวเองไม่เก่งศิลปะเพราะว่าศิลปะไม่มีเก่งหรือไม่เก่งถูกป่ะคะ
ค่ะ
มันมีแต่ทำแล้วเรามีความสุขหรือไม่มีความสุข
ตอนนี้อุปกรณ์ของเรานะคะพร้อมเต็มโต๊ะเลยพี่แป้งหาน้ำนุ่นสงสัยค่ะบางอย่างที่เรามองแล้วดูว่าเอ๊ะไม่น่าจะมาเป็นอุปกรณ์ในการทำงานก็สามารถเกิดขึ้นได้อย่างเงี้ยใบโบชัวทำได้เหรอคะพี่แป้ง
อืม ได้นะ
เพื่อความมั่นใจว่าสิ่งของบนโต๊ะนี้จะทำได้จริงหรือเปล่าเราจะมาเริ่มลงมือกันพอดีว่าน้องน้ำนุ่นกำลังจะรับปริญญาอยากให้พี่แป้งช่วยสอนหน่อยได้ไหมคะเอาเป็นการ์ดรับปริญญา
ได้ค่ะ ค่ะก็คือเริ่มจากที่หนูอยากทำการ์ดให้น้องใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
เมื่อคนเราตั้งใจดีแล้วอะไรเงี้ยคือพี่เชื่อว่าทำอะไรออกมามันก็จะดูสวยดูน่ารักไปหมดนะวันนี้พี่ก็จะแบบ
นี่
ทำการ์ดก็คือง่ายๆที่สุดก็ลองทำเป็นเหมือน typography ทำตัวอักษรชื่อน้องค่ะเอาจะได้เป็นการ์ดที่แบบรู้ว่าทำมาเพื่อน้องโดยเฉพาะอะไรเงี้ยน้องชื่ออะไรจ๊ะ
ค่ะ น็อตค่ะ
โอเคงั้นหนูลองตัดเป็นแบบตัว NOTT not ใช่ป่ะแล้วก็
ค่ะ
ตัดก่อนเราจะเลือกกระดาษที่แบบสีสวยที่เราชอบถูกใจมาตัดแล้วเสร็จแล้วเรา ก็จะใส่เติมหน้าตาไปทีหลังอ่ะตอนนี้หนูตัดเป็นเชฟตัว
ได้
ก่อนแล้วเดี๋ยวพี่จะทำการ์ดฝากไปให้น้องด้วย
ค่ะ นี่วันนี้พิเศษมากๆเลยนะคะน้ำนุ่นได้มาเรียนศิลปะด้วย เสร็จแล้วค่ะ นี่จะต้องเป็นของขวัญรับปริญญาที่น้องหนูจะต้องประทับใจแน่ๆเพราะว่านอกจากของหนูแล้วก็มีของพี่แป้งฝากไว้ให้ด้วยขอบคุณพี่แป้งมากๆเลยนะคะที่สอนน้ำนุ่นทำแล้วก็ฝากการ์ดไว้ให้น้องน้ำนุ่นด้วยตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราจะติดตามผลงานรูปวาดของพี่แป้งจะติดตามได้ที่ไหนบ้างคะ
ฝากไปให้ด้วย จ้า ก็มีแอนิเมชันที่แบบให้สำหรับดาวน์โหลดในมือถือนะคะที่เว็บไซต์ mamamopang.com
ค่ะเว็บไซต์ของพี่แป้งเลยใช่ไหมคะ mamamopang.com ถ้าเกิดว่าใครอยากจะติดต่อกับพี่แป้งท้ายนี้น้ำนุ่นอยากจะให้พี่แป้งช่วยฝากแรงบันดาลใจอะไรให้กับน้องๆหน่อยได้ไหมคะอย่างน้ำนุ่นเองก็รู้สึกดีกับงานศิลปะขึ้นมาแต่น้ำนุ่นเชื่อว่ายังมีอีกหลายๆคนที่เขาอาจจะรู้สึกว่างานศิลปะยากและไกลตัว
ต้องนึกเลยอะค่ะว่า
ค่ะ
ศิลปะไม่มีคำว่าถูกหรือผิดถ้าเราทำแล้วมีความสุขนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดของศิลปะแล้วแล้วก็ไม่ต้องคิดว่าจะวาดรูปเหมือนคือครูของพี่ครูโตเนี่ยจะบอกเสมอว่าถ้าเขียนกอไก่ได้ก็แปลว่าวาดรูปได้เพราะแปลว่าสมองสั่งให้มือบังคับไปได้แค่นั้นเอง
ถือว่าเป็นแนวคิดที่ดีมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเราอย่ากลัวว่าเราจะวาดถูกหรือวาดผิดจะทำงานศิลปะถูกหรือผิดเพราะว่าทุกอย่างนั้นมีความสวยงามอยู่ในตัวเองนั่นเองค่ะวันนี้น้ำนุ่นต้องขอขอบคุณพี่แป้งมากๆเลยนะคะที่มาสร้างแรงบันดาลใจงานศิลปะให้น้ำนุ่นแล้วก็คุณผู้ชมรายการ TK Teen ของเราด้วยขอบคุณมากๆค่ะ
I couldn't be myself.